อือหือ บากค้างชีสค่ะชีส อร่อย ฮอดแล้วคอนสวรรค์จ้า พายายมากินข้าวจ้า ฮอดแล้วเขาจะไปกินข้าวพร้อมบ่
พร้อม
โอเคบาย พายายมา งานนกเป็ดน้ำแล้วจ้ะ
เขาที่ว่าบอก
พายายมากินข้าวนอกบ้านในมื้อนี้ <laughs> ยายเงิน สู้ๆ
สู้สู้
<laughs> มาฮอดหน้างานแล้วจ้าสิพายายไปกินข้าวสิกินอย่างดีล่ะยายเอ้ย <laughs> ยายมาย่าง นกเป็ดน้ำจ้ะ ยายกิน ข้าวขาหมูพะนะ มันค่อยเนื้อนุ่มเนาะจ้ะ โอ้ยมาแต่บ้านก็มากินข้าวขาหมู ข้าวกี้พร้อมจ้ะ แล้วก็ขนม ถังแตก มากินงานนกเป็ดน้ำ สั่งเคบับไก่ชีส ใจใจสั่งค่ะ น่าอร่อยครับ ใส่ชีสด้วยจ้ะ ว้าว น่ากินมาก
เดี๋ยวลองไฟนะคะ
จ้าจ้าโอเค อ๋อ น่ากินค่ะ น่ากินมากเลย ของยายจอยสั่งเมื่อกี้นะจ๊ะ น่ากินมาก อือหือ บักค้างชีสค่ะชีส อร่อย คุกกี้ ขนม